ชั่วโมงที่สาม ฝึกจับคอร์ดกีตาร์สี่คอร์ดง่ายๆ หลังจากที่เราฝึกจนคุ้นเคยกับคอร์ด A กันแล้ว เราก็มาลองจับคอร์ดอื่นๆกันดูบ้างครับ ในบทนี้ผมจะให้ฝึกเพิ่มอีกสี่คอร์ดนะครับ เริ่มจากคอร์ด A minor ให้ใช้นิ้วชี้ กดสายที่สองช่องที่หนึ่ง ต่อไปให้ใช้นิ้วกลาง กดสายที่สี่ช่องที่สอง สุดท้ายให้ใช้นิ้วนาง กดสายที่สามช่องที่สองครับ จะได้รูปมือดังนี้นะครับ จากนั้นลองดีดสายดู จะได้เสียงดังนี้นะครับ คือเสียงของคอร์ด A minor ต่อไปฝึกจับคอร์ด C กันบ้าง เริ่มจากใช้นิ้วชี้กดสายที่สองช่องที่หนึ่ง ต่อไปให้ใช้นิ้วกลางกดสายที่สี่ช่องที่สอง และสุดท้ายให้ใช้นิ้วนางกดสายที่ห้าช่องที่สาม จะได้รูปมือดังนี้นะครับ จากนั้นลองดีดสายดู นี่คือเสียงของคอร์ด C นะครับ คอร์ดต่อไป คอร์ด D ให้ใช้นิ้วชี้ กดสายที่สามช่องที่สอง นิ้วกลางกดสายที่หนึ่งช่องที่สอง และสุดท้าย นิ้วนางกดสายที่สองช่องที่สาม จะได้รูปจับคอร์ดดังนี้นะครับ จากนั้นลองดีดเช็คดู นี่คือเสียงของคอร์ด D นะครับ ต่อไปคอร์ดสุดท้ายสำหรับบทนี้ คือคอร์ด E ให้ใช้นิ้วชี้กดสายที่สามช่องที่หนึ่ง ต่อไปใช้นิ้วกลางกดสายที่ห้าช่องที่สอง สุดท้ายใช้นิ้วนางกดสายที่สี่ช่องที่สองครับ จากนั้นลองดีดเช็คดู นี่คือเสียงของคอร์ด E นะครับ จากนั้นให้เราฝึกไปเรื่อยๆ เท่านี้เราก็จะรู้จักคอร์ดเพิ่มขึ้นทั้งหมด สี่ คอร์ดแล้วนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ มีคอร์ด A minor C D และคอร์ด E ครับ เมื่อเราฝึกจนคล่องแล้วเราก็สามารถนำคอร์ดต่างๆ มาลองเล่นสลับกันดูได้นะครับ เพราะว่าในต่อไปตอนเราฝึกเล่นเพลงจริงๆ ก็จะเอาคอร์ดพวกนี้มาใช้สลับกันในเพลงเช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างการดีดคอร์ดต่างๆที่ฝึกมาตามลำดับให้ดูนะครับ ถ้าฝึกจนคล่องแล้วก็จะเล่นได้แบบนี้นะครับ ยังไงในบทเรียนนี้ลองฝึกกันให้ชำนาญก่อนที่จะฝึกคอร์ดใหม่ๆในบทเรียนถัดไปนะครับ แล้วเจอกันในบทถัดไปครับ